สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกคนทุกท่านเด้อค่ะ สวัสดี เอฟ ซี อีหลาน้อย ทั้งในประเทศนะคะ ทุกอำเภอทุกตำบลนะคะ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะทุกคนนะคะ Channel ค่ะ ช่อง kulee channel คนศรีสะเกษเด้อทุกท่านทุกคนนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะครูลีก็มีเรื่องมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะคะ เรื่องหยังนะคะครูลีก็อยากจะเว้าถึงความรับผิดชอบ ความรู้หน้าที่ของบุคคลคนหนึ่งนะคะ นั่นก็คืออีหลาน้อยน้องอุ๋งอิ๋งนะคะอีหลาน้อยน้องอุ๋งอิ๋งจะเป็นผู้มีความรับผิดชอบ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะพี่น้อง ฮู้ความภาษาบ้านเฮาก็คือว่าอีหลาน้อยฮู้ความนะคะสำหรับวันนี้ครูลีก็อยากสินำเรื่องราวดีๆ ของอีหลาน้อยมาฝากมาต้อนพี่น้องคือเก่านะคะอ่าบ่แม่นอวยบ่แม่นเอ่ออิหยังแต่ด้วยความฮักด้วยความแพงอีหลาน้อยน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์ของเฮานะคะ ผู้ใดสิฮักบ่ฮักครูลีบ่ฮู้แต่ครูลีเป็นช่อง YouTube นะคะวัย หกสิบหก ปีเนาะแล้วก็มีความฮักความแพงอีหลาน้อยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะบ่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามนะคะ ติดตามข่าวสารของอีหลาน้อยทุกวันทุกเมื่อมีเวลานะคะก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องฟังว่าอีหลาน้อย เป็นที่รักของทุกคนนะคะเมื่อคืนก็จอบเบิ่งอีหลาน้อยเป็นหยังอีหลาน้อยก็คุยกันตะเมาะตะแมะกับพ่อเอกนะคะว่าพ่อเอกบอกว่าอ่ามื้ออื่นตีอ่าตีห้านี่เราต้องแล้วเด้ลูกเราจะต้องไปงานจังหวัดขอนแก่นนะคะอีหลาน้อยพ่อพ่อเอกก็พูดอีกครั้งหนึ่งว่าก็ให้เตรียมเสื้อผ้าอีหลาน้อยก็ถามว่าเราจะไปกันที่ไหนบ้างอะไรเมื่อไหร่อย่างไรอีหลาน้อยได้เว้าจั่งซี้กับพ่อเอกนะคะพ่อเอกก็เลยอธิบายให้ลูกฟังว่าเราต้องเตรียมเสื้อผ้าไปเผื่อเพราะว่าเราเดินทางไกลนะคะเอ่อไปบ้านพ่อบอสโจขึ้นบ้านใหม่เสร็จแล้วนะคะเราก็สิพากันเดินทางไปจังหวัดระยองนะคะไปแสดงที่ปลวกแดงอีหลาน้อยก็สิไปแสดงอยู่ตรงหั้นนะคะพ่อเอกก็เลยบอกอีหลาน้อยว่าให้เมี้ยนเสื้อผ้าไปให้พ่อนะคะเราอาจจะต้องไปหลายมื้อหลายเว็นนะคะอีหลาน้อยก็เตรียมนะคะเตรียมพร้อมเลยนะคะอ่าตอนที่อีหลาน้อยได้พักผ่อน อีหลาน้อยอยู่บ้านอีหลาน้อยก็สิฮ้องเพลงบ่ว่าจะเป็นเพลงที่ร้องเป็นประจำหรือว่าเป็นลำเพลิน อีหลาน้อยก็สิฝึกนะคะฝึกกับคุณย่านะคะคุณย่าที่การที่ kulee channel เข้าไปสังเกตอีหลาน้อยทุกวันนะคะแล้ววันนี้นะคะอีหลาน้อยก็ไปถึงบ้านพ่อบอสโจแล้วนะคะก็ขึ้นบ้านใหม่เรียบร้อยนะคะอ่าก็ได้ไปถ่ายรูปกับพ่อเอกอ่าได้ถ่ายรูปกับพ่อเอกแม่น้อยมอบของขวัญให้พ่อโจแล้วก็ที่สำคัญก็ถ่ายรูปกับอ่าน้องน้องลำเพลินน้องลำแพนกับพาอีหลาน้อยน้องอุ๋งอิ๋งพี่สาวขึ้นไปดูบ้านนะคะ เป็นบ้านหลังใหญ่ค่ะพี่น้องขอให้พ่อบอสโจถึงแม้ว่าช่อง kulee channel จะไม่ได้ไปร่วมงานเนื่องจากไกลนะคะแล้วอีกอย่างช่วงนี้เป็นฤดูฝนเนาะก็ขออวยพรให้พ่อบอสโจจงเฮงเฮงปังปังไม่ว่าจะทำภาพยนตร์เรื่องขายอ้อก็ขอให้รวยรวยรวยอ่าเมื่อวันเวลาเป็นผู้กำหนดนะคะสิ่งดีๆก็สิเขามาหาพ่อบอสโจขอให้ทำความดีพ่อลูกคู่บุญกับอีหลาน้อยเนาะอีหลาน้อยก็ว่าไซพ่อไซ อ่ารถแห่อีหลาน้อยอยากฮ้องเพลงนะคะอีหลาน้อยของเราก็ขึ้นไปร้องเพลงเอิ้นฮักอีหลาน้อยนะคะฮ้องจนจบตั้งหลายเพลงสิ่งที่เราคาดไม่ถึงเนาะพี่น้องเนาะพ่อบอสโจก็เอาเงินมาให้ลูกสาวนะคะเอาเงินมาหยอกกันหยอกล้อกันด้วยความน่ารักตะมุตะมินะคะอ่าแล้ววันนี้นะคะพ่อบอสโจสังเกตว่าถึงแม้ว่าจะมีอ่าเรื่องขุ่นในใจพ่อบอสโจก็ทำใจนะคะทำใจสิ่งดีๆจะตามมาวันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะขอยังไงก็ให้สู้ๆต่อไปนะคะอ่าภาพยนตร์ขายอ้อนะคะที่อีหลาน้อยเป็นนักแสดงตัวสำคัญในเรื่องนะคะผู้กำกับก็มีปัญหาเนาะก็อย่าไปบอกถึงตรงนั้นแต่วันเวลาเป็นผู้กำหนดเด้อพ่อบอโจยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะขอเป็นกำลังใจให้สู้ๆแล้วก็เดินหน้าต่อไปนะคะต่อไปก็จะเห็นว่าพ่อบอสโจกับอีหลาน้อยนะคะจะเป็นพรีเซนเตอร์นะคะเป็นพรีเซนเตอร์หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมต่างๆนะคะก็ขายดิบขายดีเขาเรียกว่าพ่อลูกคู่บุญอีหลาน้อยมีความรับผิดชอบนะคะขึ้นไปร้องเพลงได้เงินโอ้ยมีความสุขขนาดวันนี้ฝนตกนะคะอีหลาน้อยก็สู้เต็มที่นะคะอีหลาน้อยเป็นพรีเซนเตอร์ที่มีรูปถือกะทิในอนาคตกะทิตัวนั้นคือกะทิอร่อยดีนะคะเชื่อว่าคำที่พ่อโจพูดไว้นะคะตอนลูกสาวบอกว่าลาสิพาพ่อรวยพันล้านนั่นเห็นบอกค่ะพ่อบอสโจก็พูดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งว่าพ่อโจบอกบอกว่ารวยไปน้ำกันแหละพ่อรวยลูกก็รวยคือกันนะคะนี่คือพ่อลูกคู่บุญคุยกันนะคะความหักความแพงของพ่อบอสโจ เฮาสิฮักลูกสาวผู้นี้เพราะว่าไม่มีใครใครที่จะมาแทนที่ลูกสาวคนนี้ได้นะคะเพราะว่าลูกสาวที่แม่หน่อยนะคะพ่อเอกแล้วก็แม่นุชนะคะพ่อบอโจดูรูปหน้าจะคล้ายกันนะคะเหมือนสวรรค์เบื้องบนทรงอีหลาน้อยมาให้พ่อบอโจนะคะให้พ่อบอโจได้เป็นพ่อลูกคู่บุญเนาะพี่น้องเนาะเห็นแล้วก็สะออนครอบครัวเพิ่นนะคะขอให้พ่อบอโจจงเฮงเฮงปังปังนะคะขอให้ร่ำรวยเงินทองนะคะในการขึ้นบ้านใหม่วันนี้แล้วก็สิ่งอะไรที่ติดขัดก็ขอให้ลุล่วงทำไมอีหลาน้อยจึงมีแต่คนรักพี่น้องหูบอ ทำไมอีหลาน้อยจึงมีคนติดตามทำไมอีหลาน้อยจึงมี เอฟ ซี ทั่วประเทศทั่วจังหวัดนะคะทำไมอีหลาน้อยมี เอฟ ซี ทั่วโลกพ่อฮักแม่ฮักบ่ว่าประเทศใดเยอรมันนะคะสวิตเซอร์แลนด์อังกฤษ อเมริกาทุกที่นะคะเยอรมันหลายที่นะคะก็ได้บางท่านก็ได้มาร่วมงานที่บ้านอีหลาน้อยนะคะอยู่จนงานแล้วเด้อค่ะทำไมอีหลาน้อยจึงเป็นที่รักของทุกคน เพราะอีหลาน้อยมีความรับผิดชอบรู้หน้าที่นะคะที่สำคัญรู้หน้าที่แล้วก็กตัญญูนะคะอีหลาน้อยมีความรับผิดชอบรู้หน้าที่และก็มีความกตัญญูอีหลาน้อยเป็นคนขยันแล้วก็อดทนสู้นะคะสู้ชีวิตนะคะทำไมอีหลาน้อยจึงซ้อมร้องเพลง ประจำทำไมต้องลำเพลินทำไมต้องฝึกร้องฝึกลำนี่คืออีหลาน้อยผู้มีความรับผิดชอบแล้วทำไมใครที่ขอพรจากอีหลาน้อยจึงประสบความสำเร็จนั่นก็แล้วแต่ผู้ที่มีดวงชะตาที่ตรงกันนะคะอย่าพึ่งถ้ายังไงคอมเมนต์ให้ครูลีก็คอมเมนต์แบบสร้างสรรค์นะคะขอบอกไว้ตรงนี้ครูลีบ่ได้อวยเพราะความรักความแพงครูลีเป็นคนศรีสะเกษเด้อพี่น้องเด้อฮักอีหลาน้อยนะคะแล้วก็จะดูแลจะคอย support จะคอยอ่าเป็นกระบอกเสียงหนึ่งช่วยให้อีหลาน้อยประสบความสำเร็จสุดท้ายท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกคนร่ำรวยเงินทองนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนสวัสดีค่ะขอลาไว้เพียงเท่านี้นะคะ